ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเจ๊เล็กพุงวัวนะคะ และนี่ก็คือเจ๊เล็กนะคะ นางสาวนิรนันท์ศักดิ์ศิริวงศ์ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้สำหรับนั่งรับประทานอาหารค่ะ แล้วก็จะมีขนมหวานให้รับประทานอีกด้วยค่ะ มาดูกันนะคะว่าจะมีแกงอะไรกันบ้าง
แกงคั่วหัววัวใต้กันนะ หัววัว อันนี้คือ มีคั่วแกงคั่วเนื้อ มีคั่วไก่บ้าน มีคั่วหมูป่า คั่วพริกซี่โครงหมู แกงปลาดุกนา มีคั่วพริกหมู ผัดเผ็ดกรอบ ร้านค่ะ เชิญแวะมาดูแลข้าวแกงกับร้านเจ๊เล็กพุงวัวนะ
ก็ขอขอบคุณเจ๊เล็กมากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลค่ะ